คุณครูนะคะชื่อครูอีทค่ะครูอีทถามมาในห้องสายด่วนนะคะครูอีทถามในห้องสายด่วนว่าเอ่อเป็นเชื้อราที่ลิ้น ทำยังไงดีคะจะแก้อาการยังไง
ค่ะ อืม
นะคะอาการของเชื้อราก็ก็ถือว่าคำถามแห้งเนี่ยถ้าเกิดว่า เอ่อท่านได้เข้ามาในสายซูมเนี่ยเนาะเราจะได้ซักนะคะซักข้อมูลเพิ่มได้นะคะว่ามูลเหตุตรงเนี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ไปทำอะไรมานะคะหรือว่าเป็นตรงนี้ ทราบได้ยังไงว่าเป็นเชื้อราที่ลิ้นอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าไปหาแพทย์มาแล้วไปพบแพทย์มาแล้วนะคะแล้วคุณหมอบอกมานะคะว่าเป็นเชื้อราที่ลิ้นทำยังไงดีคะ
อืม
เอ่อเห็นคำถามที่เกี่ยวกับลิ้นเป็นเชื้อรานึกถึงเด็กๆอะค่ะพี่ปิ๋ว
อืมอืม
อืม
นึกถึงนึกถึงตอนเด็กๆใช่ไหม
อ๋อทารกเหรอทารกใช่ไหมที่เอา
ค่ะ
ใช
ผ้าอ้อมมาชุบ่ฉี่แล้วเช็ดลิ้นใช่ไหมเออ
พระอ้อมทุกทีใช่จริงจริงจริง จริงๆอ่ะเคยทำเหมือนกันนะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะก็คือมัน
อืม
มันเหมือนกับฝ้าๆเนาะเราก็
อ่า
อืม
เราก็เอานี่แหละ
อืม
เอาผ้าเอาผ้าชุบแล้วก็กวาดกวาดมันก็หายนะ
ชุบฉี่เนาะชุบฉี่ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆหาย หายเลยแหละเพราะว่าจริงๆบางทีไอ้ฝ้าขาวๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เชื้อรานะ
ใช่ อืม
เออบางทีมันก็ไม่ใช่เชื้อราเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลย
ถ้าจริงๆใครเป็นเนี่ยไม่ต้องบอกใครหรอกค่ะทำเลยค่ะรับรอง
ทำเลยอมอมอมฉี่เนาะอมฉี่กลวกคอ
จริงๆอม อมฉี่ไม่เหมือนกับ
เอาเอาเอาป้ายเหรอหมายถึงเอา
กวาดนะ อ่าเอาผ้าพันกับนิ้วอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็กวาดอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอากวาดเหมือนกวาดลิ้นเนาะอืมด้วยฉี่
ใช่ใช่มันเหมือนกับว่ากวาดลิ้นตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
จริง
ของพี่จะใช้พี่จะใช้ในกรณีถ้าบางทีถ้าถ้าพี่ลิ้นเป็นฝ้านะคะกรณีของลิ้นเป็นฝ้าหมายถึงว่าเมือกมันที่มันอยู่ในลำไส้มันเยอะ นะคะเวลาเวลาถ้าเรากินอาหารอะไรที่มันเป็นมันหรือเป็นอาหารอะไรที่มันมีเมือกมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นฝ้าได้หรืออดนอนก็เป็นฝ้าได้พี่ก็ใช้อมฉี่แล้วใช้พี่ก็ใช้แปรงสีฟันเวลาเราแปรงฟันเราแปรงลิ้นด้วย
อืม
นะคะเราแปรงแต่การแปรงลิ้นเวลาล้วงไปลึกๆมันทำให้คลื่นไส้นะจะทำให้อาเจียนมาอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าแปรงบ่อยๆแปรงทีๆมันเกิดความคุ้นชินอาการแบบนั้นจะไม่มี
อืม อืมอืม
นะคะอาการแบบนี้แล้วมันจะสะอาดนะคะจะสะอาด
ๆใช่ใช่ใช่ เหมือนเหมือน เหมือนเวลากินมะม่วงอ่ะพี่ปิวแล้วก็สีมะม่วงติดลิ้น มะม่วงสุก <laughs> ก็ก็ต้องแปรงแบบนั้นเลยค่ะเออเออใช่มัน
ใช่ใช่ ต้องใช้แปรงใช้แปรงอมฉี่ก่อนนะคะแล้วก็แปรงออกไปมันจะออกง่ายนะคะออกง่ายแล้วก็มันจะทำให้ให้สะอาดนะคะมันจะทำให้สะอาดดูมีความรู้สึกว่าเออมัน
ใช้ได้ใช้ได้
มันจะโล่งอ่ะเวลาแปรงฟันเนี่ยถ้าเราแปรงทั้งกระพุ้งแก้มนะคะนอกจากซี่ฟันเหงือกนะคะกระพุ้งแก้มลิ้นนะคะแปรงให้สะอาดเนี่ยนะคะมันก็จะแต่ไม่ต้องถึงขนาดแปรงเพดานนะไม่ต้อง <laughs> เพดานเก็บไว้ก่อนนะคะแปรงลิ้นกระพุ้งแก้มแล้วก็ซี่ฟันเนี่ยนะคะมันจะทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็จะจะรู้สึกว่าจะสะอาดนะคะ ได้ดีนะคะ